เราได้เข้าโทรศัพท์พี่อุ๋มอิ๋มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไม่ใช่แสดงว่าไอ้ตรงเนี้ย
เออ
ต้องมีแบบแชทกับผู้ชายแน่
เออ
มี
มีด้วย
มีด้วยยอมรับอยากไปหาจังเลย อ่ะคนนี้คือใครคนนี้คือใคร
แฟนเก่า
วันเนี้ย
วันนี้
มันถึงเวลาละ
ถึงเวลาแล้ว
จะพูดตามไหม เอาละครับผมก็โอ้
ก็7โหลทุกคนด้วยครับผมสวนสัตว์สวัสดีครับผมเพื่อนๆ
โอเคผมก็เราจะเสียงดังไม่ได้นะครับ นี่นะคือวันนี้เราจะมาแก้แค้นกันผมมาบ้านเนี่ยวันเนี้ยผมโดนแต่ทุกคนแกล้งผม ผมแค้นมาก
ใครมันทำน้องพี่วะ
แต่มันจะมีคนแกล้งผมแบบเนียนๆทุกคลิปลองไปดูได้ไม่ใช่
จริงอะ จานทีม พี่เนม
อาจารย์ทีมด้วยคนหนึ่ง
ต้องโดน
พี่เนมเดี๋ยวค่อยล้างแค้น
อ๋อ
พี่อุ๋มอิ๋มกับจานทีม
วันนี้เราจะมาแกล้งพี่อุ๋มอิ๋ม
แต่วันเนี้ย ใช่วันนี้เราจะมาแกล้งพี่อุ๋มอิ๋มนะครับโดยการนี่ เอามือมา เราจะมัดยังมัดครับแบบว่ามือขยับไม่ได้
มาทำไม
ก็เราจะมา ล้วงความลับในโทรศัพท์พี่อุ๋มอิ๋มกันครับผม ดังไม่ได้ดังไม่ได้ครับผมทุกคนแผนของเราคือพี่อุ๋มอิ๋มมาตอนเนี้ยนั่งเล่นเกมอยู่นั่งเล่นคอมอยู่เราต้องหลอกล่อให้พี่อุ๋มอิ๋มออกมาจากหน้าคอมให้ได้
อืม อืม
แล้วตอนเนี้ยคือ
ต้องเขาถือมือถือมาด้วยนะ
ใช่
อาจจะ TikTok ไหมให้เขาเอามือถือเขามาเล่น
ให้เขาเล่น TikTok
TikTok ถ่ายกับดีม
ใช่
แล้วเดี๋ยวพี่จับล็อกให้
ใช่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 
โอเค
โอเคแล้วแต่เรื่องเนี้ย
อืม
ต้องห้ามบอกจานทีม
ห้ามบอก
เพราะจานทีมอาจจะเป็นรายต่อไปใน EP 2
อืม
โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าแบบเนียนๆนะ
อืม
โอเคไป ฟังกัน พี่วิมสวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีค่ะว่าไง
ทำอะไรอยู่พี่
คุยเรื่องงานอยู่ว่าไง
เฮ้ยอัด TikTok กัน
มาดิมาดิ
เอามาพี่ตรงนี้ก่อนพี่แสงกำลังดีตรงนี้ตรงนี้
ฮะ
ตรงนี้ตรงนี้ แสงกำลังดีเลย
ขอแต่งหน้าก่อนได้ไหม
นี่พี่ฟุกตรงนี้เนาะ เนี่ย
ซ้อมท่าก่อนซ้อมท่าก่อน
ซ้อมท่าก่อน อย่างงี้ปึ๊บ ปึ๊บเงินจะได้แบ่งกันไปเจ๊งดู ก็เป็น
ได้ไหม
โอเค
อยู่
โอเคอันนี้มันเป็นพ็อปมันเป็นพ็อปพี่มันเป็นพ็อป
เอ้ยอะไร เอ้ยอะไร
มันเป็นพ็อปมันเป็นพ็อป
เอาละครับผม นี่ผมเปิดประเดิมรายการ EP แรกคือพี่เลยนะ
ทุกคนดีใจ ได้ไหม
อ่ะ
โอเคครับผมทุกคนก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผม Free Fire ก็มีอัปเดตมาใหม่อีกแล้วนะครับผมทุกคนนี่เลยครับกล่อง skin อาวุธ Victory Wing นะครับผมอาวุธประจำตัวนักกีฬาดาวรุ่งนะฮะก็มาใหม่เลยนะครับผมในราคาแค่35เพชรเท่านั้นนะครับทุกคนรีบไปจองกันเลยนะฮะนี่เลยนะฮะ ระยะเวลาจำหน่ายก็ตามที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับนี่เลยครับผมเติมครบรับปุ๊บนะครับโปรโมชั่นเด็ดเติมครบรับปุ๊บเติมเพียง 499 เพชรนะครับผมรับ skin มอเตอร์ไซค์แรปเปอร์ไปเลยนะครับผมมาใหม่เลยนะอันนี้ไปแง้นๆกันให้ทั่วเลยนะฮะทุกคนระยะโปรโมชั่นก็ตามที่ขึ้นได้เลยนะครับนี่ครับผม M1014 Apocalypse นะครับผมทุกคนอาวุธทำลายล้างวันสิ้นโลกนะครับที่สุดแห่งพลังนะฮะระยะเวลาการจำหน่ายตามที่ขึ้นได้เลยครับผมและอันสุดท้ายนะฮะนี่เลยตัวละครใหม่ดาชานะครับผมนี่เลยฮะสวยเป็นบ้าตีลังกายิงนะครับผมมาพร้อม skill เอาตัวรอดนะฮะลดแรงดีดปืนนะครับผมระหว่างเคลื่อนที่ลด damage ที่ได้รับนะฮะแล้วก็เพิ่มความเร็วในการฟื้นตัวเมื่อตกจากที่สูงด้วยนะครับผมทุกคนฮะนี่เลยครับผมมาในราคา 1,199 นะครับผมจากปกติ 1,499 เพชรนะครับผมทุกคนก็ระยะเวลาวางจำหน่ายก็ตามที่ขึ้นได้เลยนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยครับผม เราได้เข้าโทรศัพท์พี่อุ๋มอิ๋มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> เราจะเริ่มจากอะไรดีนะ
อ่ะเดี๋ยวอันนี้คือรายการอะไรนะรายการ
รายการล้วง
ล้วงลับตับแตก
ลับตับแตก
เดี๋ยวถามความสมัครใจของแขกรับเชิญเลยนะ
อ่ะไม่ครับผมคือเราแกล้งเลยเราแกล้งเลย
ใช่พี่ควรดีใจนะเพราะพี่เป็นคนแรกของรายการ
ใช่เป็นคนแรกของรายการ
ควรดีใจใช่ไหม
เออ
คืออย่างเงี้ยควรดีใจใช่ปะ
มันควรดีใจพี่
อุ้ยเราเริ่มจากอะไรดีอุ้ยสีฟ้าๆแบบนี้
ดูแอปก่อนดูแอปก่อนดูแอปก่อน
อ่ะดูแอปก่อนมีอะไรบ้าง
แอป
เดี๋ยวตั้งแต่หน้าแรกกันนะเซเว่นจุกนี่สีเขียวแบบเขาจะจัดเป็นสีไง
อืม ใช่ใช่คืออัพมาใหม่ไงอุ้ยสีฟ้า
สีฟ้า Facebook Messenger Twitter ด้วย
อ่ะ เฮ้ย
โอ้ Discord สีดำก็จะมีพวกแบบนาฬิกา TikTok อะไรอย่างงี้อุ้ยใครอะลูกผู้ชายอะ
Netflix เฮ้ย
ผัวพี่เอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ เอาแล้วจานทีมอะ
เอาอะ
เฮ้ยคนนี้น่ะผัวตัวจริงนี่
จริงเหรอ
เอา
ชูก้า BTS
เอาแล้วพี่
อ๋อ BTS
อ๋อ เราเริ่มอะไรก่อนนะ
เรามาเริ่มจากอะไรดีเอาแบบแรงๆเลยไหม
เอาแรงๆเลยเหรอ
ใจเย็นดีมน้องรัก
ลอง
เอาอะไรดี Messenger ไหม
เอาอะไรดี อินสตาแกรมก่อนไหมผู้หญิงชอบเล่นอินสตาแกรมั
อ่ะอินสตาแกรมก่อนละก นอินสตาแกรมก่อนละกันไหนอยู่ไหนนะ
ผู้หญิงชอบเล่นอินสตาแกรม
อึ๊บ
อุ้ยมีเด้งขึ้นมาด้วย
อุ้ยมาแล้ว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 
มีเด้งมาด้วยมีเด้งมา
เอามาใกล้ๆเดี๋ยวมาใกล้ๆเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาละครับผม
เฮ้ยแต่ทำไมพี่อุ๋มอิ๋มเขาดูแบบไม่มีปฏิกิริยาอะไรกับอินสตาแกรมเลยอะ
ดู story ของ
อุ้ย
อุ้ยอ่อยใครหรือเปล่าเนี่ยอ่อยใครหรือเปล่าคนติดตาม 2,600 คนอุ๋มอิ๋มเบญจรัตน์นี่มันเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวเฮ้ย
รอเรือเองชัดมาก
อุ้ย
อุ้ยดูโอ
เฮ้ยแต่รูปคู่กับแฟนเขามีแค่รูปเดียวอะแสดงว่าใน
้ย
Messenger เนี่ย
ไม่
DM
โอ้ยฟู
ใช่แสดงว่าไอ้ตรงเนี้ย
มาอะไร เออ
ต้องมีแบบแชทกับผู้ชายแน่
เออ
มี
มีด้วย
มีด้วยยอมรับนี่จานทีมอยู่อันดับ3อันดับ1คือคุณ คือใคร
ใครอ่ะ
เฮ้ยส่งหัวใจด้วย
เฮ้ย โอ้ ย อะไรอ่ะ
อยากไปหาจังเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครวะ
ใครอ่ะอันนี้เผยได้ปะ
เฮ้ยได้ไม่ได้นะได้แหละได้แหละเดี๋ยวเซ็นเซอร์บางอันให้อ่ะคนนี้คือใครคนนี้คือใคร
เออ อันนี้ครับ
แฟนเก่า
พี่ไม่กลัวพี่ทีมเหรอ
พี่ทีมก็รู้รหัสพี่เพราะว่าดูแชทดูอะไรได้หมดเราคุยอะไรกัน
อ๋อ แสดงว่า คนนี้นี่เอาเป็นว่าตัดไปเถอะเนาะไม่เป็นไรเราไม่ยุ่งดีกว่าเราไม่ยุ่งดีกว่าไปดู
ไม่ต้องเคลียร์ก่อนเดี๋ยวน้องเดี๋ยวว่าเฮ้ยทำไมพี่มีแชทแฟนเก่าอย่าง
อ๋อ
เออทำไมมีแฟน
นี้
ทำไ
เก่าวะ
ก็คือ
ม
เรามีไอจีกันตั้งนานแล้วเราก็คอยถามสารทุกสารเขาเรียกว่าอะไรวะ
แล้วสุกดิบสุกดิบ
สัตว์
เออ
สุกดิบดิบสุก
แต่คือในแชทอะเราไม่ได้คุยอะไรกันแบบว่าวิวว่าแล้ว
อืม
ใช่ใช่ใช่ก็แค่คิดถึงแค่นั้นแหละ
กลับไปคืนดีอะไรอย่างงี้นะคะ
เอาง่ายๆคือคนเราเคยรักกันมาก่อนเราก็กลับมาเป็นเพื่อนกันเป็นพี่
ใช่
ใช
ใช่
น้องกัน
่ใช่
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
เด็กๆหลายคนควรทำเป็นเยี่ยงอย่างนะ
เท่าที่ดูในแชทนะก็คือเขาทักมาอย่างเดียว
ใช่เขาทักมาอย่างเดียวเราไม่ตอบเลย
เขาทักมาฝ่ายเดียว
ใช่ใช่
พี่ไม่ได้ตอบเลย
โอเคตามนั้นครับตามนั้นไม่เป็นไรไปดูแชทจานทีมั่งดีกว่าว่าจะยังไงอุ้ยดูดิ มีแต่พี่อุ๋มอิ๋มมาที่แบบแท็ก story อย่างเดียวอะ
เออ
จานทีมไม่มีการแท็กกลับแม้แต่
ผมว่า EP หน้าต้องทำแล้วล่ะ
EP หน้าโดนแน่จานทีมอะแต่ประเด็นคือทำไมไม่แท็กกลับคือแฟนเห็นเป็นแฟนอยู่หรือเปล่า
เออจริง เออ เออ
เห็นเป็นเมียอยู่หรือเปล่าคนเนี้ย
เออเห็นเป็นเมียอยู่เปล่า
ผมงงมากเลยเนี่ยมันไม่ใช่เนี่ยดูดิไม่แท็กกลับเลยนะมีแต่แบบเขาสนใจไงมีแต่เขาแคร์แต่เราไม่แคร์
เออ
เพราะฉะนั้นจะอยู่ทำไม
เพราะแป้งแคร์ What the fuck แต่มันก็ไม่มีอะไรเนาะก็แบบมี story งานอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มีงานเราไปดู Messenger กันบ้างดีกว่า เขาอาจจะแชทบ่อย Messenger
อืม
อุ้ย ตัดคลิปใครชื่อมาร์กเนี่ยคนตัดเหรอ
ก็ตัดทิ้ง
อ๋อ โอเคเราไม่ยุ่งเราไม่ยุ่ง
โอเค
นี่มาคนนี้มาคนนี้ดีกว่าคนนี้ณัฐพล เฮ้ยยุ่งอะไรกับคนนี้
จานขวดเล่นฟรีไฟ
จานขวดไปยุ่งอะไรไปยุ่งอะไรกัน
อยากรู้เหมือนกันอยากยุ่งอะไรเนี่ย
อิ่มจังถามอะไรหน่อย
เฮ้ย
เนี่ย
ทำไมอ่ะ
พี่จะใส่ทำไง
เฮ้ย
เฮ้ยใส่อะไร
ใส่เหรอ
ใส่ปอกแก้ว
ใส่ปกนะโอ้นี่แล้วก็มีสลิปเธอสลิป200อะไรอย่างงี้ก็แบบ แล้วก็คุยกัน
ไม่มีอะไรส่วนมากคุยเรื่อง
รู้เสื้อไง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
งาน
เออ
วีระชัยมั้งดีกว่าวีระชัย
คุยอะไรกับแฟนบ้าง
ด่า
อุ้ยมีอุ้ยทำไมอุ้ย 40,000เพจใช้ให้หมดเลยอ้าวเอายังไงเนี่ย อ้าวยังไงคืออะไร
เปย์ไงสายเปย์ให้พี่ใช้เพชรหมดเลย
โอ้
ว่าทีเด็ดอะไลน์
ทีเด็ดลาย
เออ
ทีเด็ดแน่
ถ้ามีรหัสเนี่ยยิ่งมี
ได้แน่นอน
อุ้ยน้ำตาจะไหลแล้วอ่ะ
ความลับแน่นอน เฮ้ย
อุ้ยผมไม่ได้ทำแรงเกินไปนะครับ
เต็มที่เลยน้องเราเต็มที่เลย
เออมาขนาดนี้
น้องรัก
ขนาดนี้แล้วทำขนาดนี้
ฟุกเองไง
ไฮฟุก
อ๋อไอ้ฟุก
อันนี้ลองแคนพี่เสื้อไง
โอ้เดี๋ยวนะ อ๋อ
มีการถ่ายเสื้อมาให้ดูด้วย
เสื้อ พี่ส่งเสื้อขายเสื้อให้มันไง
อ๋อ
มีแต่งานทั้งนั้น
ในไลน์ส่วนมากจะมีแต่งานนะครับทุกคน
มีแต่งานใช่ใช่มีแต่งานเลย
พี่อยากรู้เหมือนกันว่าในแมทเอ้ยในซาฟารีจะมีทีเด็ดหรือเปล่า
ในซาฟารีจะเคยแบบเว็บเคยเข้าเว็บอะไรหรือเปล่า
ไม่เคยนะ
เออ
แน่ใจหรือเปล่า
บิวตี้เว็บบิวตี้
แบบบิวตี้คืออะไรวะ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่ครับผมทุกคนเราเข้ามาที่ซาฟารีแล้วนะครับผมนะ
ซาฟารี ไปดูประวัติ
ประวัติเลย Line Messenger Line Messenger รายการโปรดรายการโปรดรายการโปรด What City Rule รายการโปรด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  ขายของสด ในเกาหลีจะไปเกาหลีนะฮะอยากไปเกาหลี
ไม่คือพ่ออยู่เกาหลีใช่ไหม
อ๋อ
เออ
แล้วขายของสดคือ <laughs> อ๋อ
อาหารสดอะไรอย่างเงี้ยไง
อ๋อ นึกว่าอะไรสดสดโอ้โห
ผลไม้สดเออ
อ๋อ ต่อนี่รายการโปรด
อ่า
อ่ะดูรูปน่าจะทีเด็ด
อ่า เออ เออทีเด็ด
แกลเลอรี่อยู่ไหนแกลเลอรี่อยู่ไหน
สีเขียวไง
สีเขียว
เออรูปภาพ
อ่ะเรามาที่รูปภาพครับผมอุ้ย
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ นี่ส่วนใหญ่ก็แบบนี่เฮ้ยสวยน่ารักเลยน่ารักเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวย
นี่แล้วก็แบบมีอ่ะไอโฟ
อืม
น อันนี
เฮ้ยพี่อุ๋มอิ๋มเป็น้คนถ่ายรูปเยอะนะเนี่ย
ใช่
ใช่พี่เป็นคนหามุมเยอะมาก
ปกติให้แฟนถ่ายให้ไหมหรือว่าถ่ายเอง
ไม่ถ่ายก็พวกนี้ก็คือให้พี่ทีมถ่ายให้ทั้งหมดเลยเนี่ย
โอ
ไอ้พวก
เฮ้
้
ไก่ๆนี่คือพี่ทีมถ่าย
ยแต่อย่างนี้พี่ทีมเขาก็ถ่ายสวยอยู่นะ
ใช่ใช่
ใช่เขาก็ถ่ายดีอยู่นะ
เฮ้ยเดี๋ยว เอ้า
ตอนเรียนขับรถ
อ๋อไปสอบไปเรียนขับรถ
นึกว่าเข้าคุก
นึกว่าเข้าคุกตกใจเลยนึกว่าจานทีมเข้าคุกนะแล้วก็ไม่มีอะไรก็แล้วก็แบบมีคลิป
อืม เออสวยนิดนึง
นี่ แบบ ยิ้มมุมปากนิดนึง
เออ
อ่ะเราลองเลื่อนแบบรูปแบบ
จริงๆก็ลึกเกินโอ้
โอ้โห อ้าว
โอ้
อะไรวะ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โห
โอ้
บาลาโฮบาลาโฮ
โอ้โห
อ่ะแล้วก็อ่ะเลื่อนเลยไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรละส่วนมาก ไม่เจอทีเด็ดอ่ะ
ไม่มี
นี่ไงทีเด็ดเนี่ย
เฮ้ย
ใครอ่ะ
หัวพี่เอง
สรุปแล้วก็ปลอดภัยครับพี่อุ๋มอิ๋มไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะ
ปลอดภัย แต่หน้าคนข้างหลังก็ซิดแล้ว
หน้าคนข้างหลังคือสิ้นแล้ว
<laughs> กลับไปนี่ตุ๊บตับตุ๊บตับ
ก่อนจะตุ๊บตับตุ๊บตับข้างหลังขอตุ๊บตับตุ๊บตับนี่ก่อน
โอ้ยมาเลยครับมาเลยครับ
มันโอบพี่ที
เอาไม่ได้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 
มันโอบหลังอิ๋ว
โอเคครับผมก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับผม EP หน้านะฮะอยากให้ทำเขาเรียกว่าล้วงลับตับตุ๊บ
ตับแตก
ล้วงลับตับแตก
อ่า
ใครนะก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับคนต่อไปแต่จานทีมเนี่ย
น่าโดนจริงเลย
น่าโดนนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ